สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel โหรวิศวะพารวยและอีกหนึ่งช่องทางครับคือดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาวเช่นเคยครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่มาเป็นแรงกายแรงใจมาเป็นเพื่อนมาเป็นพี่มาเป็นน้องตลอดระยะเวลาสามปีนะครับถ้าเกิดไม่มีทุกท่านผมและน้องแอดมินก็ไม่มีวันนี้นะครับเพราะว่าเป็นผู้อุปถัมภ์มีอุปการะคุณอย่างสูงแล้วก็อยากจะบอกว่าหนึ่งช่องทางนะครับโหรวิศวะพารวยปีหน้าปีหกเจ็ดผมจะเข้าไปช่วยเหลือน้องแอดมินและก็ขอขอบคุณกับเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่กลุ่มไลน์กับตัวเลขมงคลนะครับเรียกว่าไม่มีคำใดทุกเช้ามีแต่คนขอขอบคุณกันทุกคนทุกคนนี่ก็คือมิตรไมตรีที่มีต่อกันนะครับผมขอขอบคุณมากส่วนช่องทางดวงมงคลชีวิตนะครับผมเน้นเรื่องสอนไม่ได้เน้นเกี่ยวกับการออกคำพยากรณ์เพราะว่าผมมองว่ามีนักพยากรณ์เยอะแยะมากมายที่เขาออกพยากคำพยากรณ์ที่ดีเลิศอยู่แล้วส่วนถ้าเกิดช่องทางนี้นะครับผมเน้นสอนให้ความรู้เกี่ยวกับการพยากรณ์เกี่ยวกับไพ่ยิปซีลูกเต๋าพยากรณ์โหราศาสตร์ลองเข้าไปเรียนรู้ครับผมจะพูดเสมอว่าไม่มีใครรักคุณเท่าตัวคุณเองถ้าเกิดเราไปรับชมรับฟังการออกคำพยากรณ์แต่เนื้อแท้ฐานดวงเดิมคุณเป็นเช่นไรอันเนี้ยสำคัญที่สุดถ้าเกิดใครยังไม่รู้ว่าฐานดวงเดิมเราเป็นอย่างไรลองเข้าไปผูกดวงดูนะครับในเว็บไซต์ดวงมงคลชีวิตแล้วก็ <laughs> แล้วก็เช่นเคยครับอยากจะบอกว่าตอนนี้เว็บไซต์กำลังอยู่ในการปรับปรุงนะครับถ้าเกิดเราผูกดวงนะแต่ว่าเราผูกดวงผูกดวงเสร็จนะครับเราก็ลองกลับพลิกด้านนี้ดูครับพอพลิกด้านนี้เสร็จแล้วนะดวงในจักรราศีอ่ะจะเต็มเลยครับจะได้ดูง่ายๆถ้าเกิดเราตั้งตรงเนี่ยตัวเลขก็อาจจะขยับเยอะเคลื่อนไหวเพราะว่าอยู่ในช่วงเราปรับปรุงระบบอยู่ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็เหนืออื่นใดก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับภาพแข็งแรงเพราะว่าผมก็ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงแต่ด้วยหัวจิตหัวใจผมก็อยากจะสอนให้ทุกท่านมีความรู้ในเรื่องโหราศาสตร์ให้มากที่สุดเรามารับชมรับฟังการออกคำพยากรณ์ภาพรวมตลอดปีหกเจ็ดกันครับอย่างอื่นไม่สำคัญเท่ากับดวงของคุณเองนะครับต้องผนวกกับดาวที่โคจรและโหราศาสตร์เขาจะนิยมออกคำพยากรณ์รายปีเอาดาวใหญ่มาผนวกกับดวงคุณเท่านั้นนะครับดาวใหญ่จะมีดาวพฤหัสดาวมฤตยูดาวราหูและดาวเสาร์ และปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ จะมีดาวพฤหัสดวงเดียวที่ขยับ ราศีจากราศีเมษมาราศีพฤษภวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็การออกคำพยากรณ์ของผมเนี่ยจะออกคำพยากรณ์ดาวพฤหัสสองช่วงเวลาด้วยกันนะครับ เรามาชมรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้ให้ได้ว่าดาวพฤหัสมีความหมายว่าอะไร และไปอยู่ช่องอะไร อันนั้นน่ะสำคัญที่สุดนะครับ ยกตัวอย่างดาวพฤหัสแปลว่า คุณพ่อ ผู้ใหญ่ คนอุปถัมภ์ค้ำชู ปัญญา การเรียนรู้ การสอบ หรือเรียกว่าสติปัญญานั่นเอง แล้วเราก็ไปผนวกกับตำแหน่งการเงิน แปลว่าเงินทองของมีค่าสิ่งที่ติดตัวเรา สองสิ่งนี้มาผนวกกันนะครับสำหรับชาวราศีมีนแปลว่าเราได้ใช้สติปัญญาในการหาเงิน เงินได้จากผู้ใหญ่ เราสามารถสลับไปสลับมาในการออกคำพยากรณ์ ได้ไม่มีผิด ถูกทุกอย่างด้วยซ้ำนะครับ กับเราสามารถบวกคำพยากรณ์บอกว่าคุณพ่อหรือผู้ใหญ่ให้เงินเราใช้ หรือเราสามารถที่จะใช้สติปัญญาในการหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ หรือเรามีองค์ความรู้มีสติปัญญาสมองใสดังแก้ว หรือโอ้โหตอนนี้นะทำไมอยู่ดีๆนะสติปัญญาฉันเยอะแบบ แบบเรียกว่าเปิดประจุอะ ทวีคูณเข้าใจง่ายอ่านอันนี้ก็รู้เรื่องอ่านอันนี้ก็เข้าใจ ดังนั้น เรา ภาพรวมเป็นแบบนี้แต่ ถ้าเกิดคุณรู้ว่านัยยะสำคัญที่สำคัญมากกว่าสิ่งนี้คือฐานดวงเดิมคุณเป็นอย่างไร เช่นถ้าฐานดวงเดิมของคุณเป็นเลขหนึ่งเลขสองหรือเลขสามอยู่ในราศีเมษแปลว่าคุณได้ทรัพย์สมบัติ จากปัญญาคุณหรือผู้หลักผู้ใหญ่มอบให้ถ้าเป็นเลขสองแปลว่าคุณอาจจะได้มรดกหรือคุณมีความมั่นคงหรืออุดมไปได้ทรัพย์สินเงินทองถ้าเป็นเลขสามแปลว่าคุณอาจจะได้ผลประโยชน์ผู้ใหญ่มอบให้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำถ้าเป็นเลขเก้าแปลว่าคุณจะมีสติปัญญาในการหาเงินหรือได้เงินทองเยอะแยะมากมายจากเทวดามอบให้ ส่วนถ้าเกิดเป็นข้อที่แบบว่าต้องพึงระวังและต้องแก้ดวงชะตาถ้าเกิดฐานดวงเดิม คุณในราศีเมษเป็นเลขเจ็ดแปลว่าคุณจะแสนสาหัสจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องเงินหรือคุณมีปัญญาและไม่ได้ใช้หรือคุณ อาจจะ มีปัญหา ในการหาเงิน ทุกข์ในการหาเงิน เหนื่อยในการหาเงิน หรือผู้ใหญ่สร้างปัญหาในการหาเงิน อันนี้คุณต้องระแวดระวังภัยให้มากที่สุดในเรื่องนี้ หลังจากวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้ว ดาวพฤหัสนะครับ เขาโคจรย้ายราศีมาราศีพฤษภ อยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเลขศูนย์นะครับ ดังนั้น คุณต้องเอาสองสิ่งนี้มาผนวกกับคำว่าสัจจะซึ่งแปลว่าเพื่อนหรือญาติ แปลว่าเพื่อนคุณอาจจะป่วย หรือคุณอาจจะได้เจอได้เจอเพื่อนเก่าๆของคุณ หรือ เพื่อนคุณหรือญาติคุณอาจจะมอบของล้ำค่าให้กับคุณ หรือคุณกับเพื่อนคุณอาจจะร่วมด้วยช่วยกัน สร้างสรรค์สิ่งอะไรบางอย่างในสิ่งที่ไม่คาดฝันหรือเป็นไปไม่ได้ นะครับ หรือเพื่อนคุณญาติคุณ ปีนี้จะชักชวนนำพาคุณไปทำบุญนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นดาว เสาร์นะครับ อยู่ราศีกุมของชาวราศีมีน ดาวเสาร์ไปอยู่ช่องวินาศ มีนัยยะแบบนี้เลยครับ หนึ่ง คุณอาจจะไม่เหนื่อย เห็นไหมครับ สบายไหมไม่เหนื่อย แต่ไอ้คำว่าไม่เหนื่อยคุณเนี่ยครับ อาจจะแปลว่าคุณไม่ได้ทำงาน หรือพักงาน หรือฉันนี่นะ จะเกษียณตัวเองแล้วไม่อยากดิ้นรนแล้ว หรือว่าอยู่เฉยๆแล้วดีเองนั่นเองนะครับ อันนี้สุดแล้วแต่คุณ ถ้าเกิดคุณยังอยู่ใน เพศวัยอายุในการหางานหรือทำงาน คุณต้องระวังนะครับ คุณอาจจะตกงานหรือออกงานก็เป็นไปได้นะครับ ก็ลองหาวิธีแก้เสริมเติมแต่ดวงตาดูนะครับ ต่อมานะครับ ดาวราหูเลขแปด มาสถิตณช่องตนุ ดาวราหูแปลว่าไหวพริบปฏิภาณ ดาวราหูแปลว่า ชั้นเชิง ดาวราหูแปลว่าวุ่นวาย ดาวราหูแปลว่าการเอาตัวรอด ส่วนช่องตนุแปลว่าวาสนาตนเองบ้านเกิดชื่อเสียง สองสิ่งนี้มาผนวกกันแปลว่าเราเนี่ยครับอาจจะวุ่นวาย แต่เป็นไปในเชิงบวกเชิงลบอยู่ที่ดาวรับของคุณนั่นเองครับ ถ้าเกิดเป็นเลข คุณอยู่ราศีมีน ดาวรับคุณเป็นเลขหนึ่งเป็นเลขสี่เป็นเลข หกอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นเลขหนึ่งคุณอาจจะเดือดเนื้อร้อนใจ อยู่บ้านไม่ติด หรือเบื่อหน่ายในสิ่งที่ตัวเองกระทำหรืออยากออกงาน หรืออยากออกจากบ้าน นี่เป็นเชิงลบคุณเข้าไปแก้ดวงเอานะครับ ถ้าเป็นเลขสี่แปลว่าศัตรูมาถึงบ้านคุณ แปลว่าคุณเองอาจจะมีปากมีเสียงเกิดขึ้น หรือว่ากล้าพูดในสิ่งที่เมื่อก่อนเนี่ยเราอ่ะ พูดน้อย หรือเรียกว่าปากจัด นะครับ ก็ ลองแก้ไขดวงตาดูครับแต่ถ้าเกิดเป็นเลขสองเลขสามแล้วก็เลขเจ็ดถือว่าอภิมหาดีคุณคิดสิ่งใดจะสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ ครับอันนี้ไม่ต้องแก้ดวงเรียกว่าทำตามดาวที่มันเป็น สุดยอด ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับวิธีแก้เสริมเติมแต่งดวงตา ของแต่ละท่านนะครับที่สถิตอยู่ณราศีมีน ก่อนวันที่ สามสิบเมษายนหกเจ็ด นะครับดาวพฤหัสนะครับสถิตอยู่ตำแหน่งการเงินของคุณถ้าเกิดคุณได้ติดตามโหรวิศวะหรือช่องดวงมงคลชีวิตเมื่อผูกดวงแล้ว ถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณเป็นดาวคนหรือดาวโลกจิตวิญญาณคุณก็สามารถแก้เสริมเติมแต่งดาว ดวงตาได้ตามนี้เลยถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณเป็นดวงคน คุณต้องการเสริมตำแหน่งการเงินจุดนั้นอยู่บริเวณศีรษะคุณก็ลองหาวัตถุมงคลอยู่ด้วยกัน มีด้วยกันอยู่สี่อย่างด้วยกันมา ติดมาเสริมมาแขวนมาเรียกว่ามารัดผมนั่นเองนะครับหรือสวมหมวกก็ได้วัตถุมงคลนั้นก็มีอาทิตย์เลขหนึ่งสีแดงจะเป็นหินหรือเป็นพลอยก็ได้นะครับราคาไม่สำคัญห้ามแตกห้ามร้าวก็พอแล้วก็วัตถุมงคลที่เป็นความหมายดาวจันทร์ก็คือไข่มุกหรือสีเหลืองแล้วก็วัตถุมงคลที่มีความหมายดาวอังคาร ก็คือสีชมพูนั่นเองและอันสุดท้ายก็คือ หิน ที่เป็นสีทองหรือไหมทองก็ได้ครับมาติดบริเวณศีรษะของคุณเพื่อเสริมดวงชะตา ส่วนถ้าเกิดใครเป็นดาวโรคจิตวิญญาณนะครับคุณต้องหาวัตถุดังกล่าวที่เอ่ยไปเมื่อกี้นี้มาแขวนบริเวณ เท้าต่ำกว่าตะตุ่มลงไปเพื่อเสริมตำแหน่งการเงินของคุณ ส่วนหลังจากวันที่สามสิบเมษายนหกเจ็ดไปแล้ว ถ้าเกิดคุณต้องการเสริมเติมแต่งดวงชะตาของคุณในตำแหน่งเพื่อนหรือญาติให้ดีขึ้นเพื่อนดีขึ้นญาติเจริญขึ้นญาติมั่งมีสีสุขมากขึ้นคุณก็ลองหาวัตถุมงคลมาติดมาเสริมมาเติมมาแต่งถ้าเป็นดวงคนก็คือบริเวณคอ เกิดเป็นดาวโลกจิตวิญญาณหรือเทวดาก็คืออยู่หน้าแข้ง อย่าต่ำกว่าตะตุ่มนะครับวัตถุมงคลก็มี สองชนิดด้วยกันนะครับเลือกสิ่งที่ดีที่สุดในดวงคุณหนึ่งนั้นคือความหมายดาวราหูก็คือสีไพลินหรือสีน้ำเงินวัตถุมงคลที่สองคือหินที่เป็นสีทองหรือไหมทองส่วน ดาวเสาร์นะครับเขาไม่นิยมนะครับโหราศาสตร์ไปแก้จุด เสียหายในดวงคือ ช่องอริช่องมรณะและช่องวินาศะนะครับเพราะถ้าเกิดเราไปแก้จะหนุนให้เราอ่ะเกิดเรื่องราวนั้นขึ้นแรงกว่าเดิมส่วน ชาวราศีมีนนะครับ ดาวราหูทับดวง แนะนำให้ถ้าเกิดเรารู้ว่าเราเป็นดาวคน เพื่อเสริมดวง เราก็หาวัตถุมงคลไปแขวนบริเวณเท้าต่ำกว่าตะตุ่ม ถ้ารู้ว่าเราเป็นดาวเทวดาก็เอามาติดมาเสริมมาสวมบริเวณศีรษะ วัตถุมงคลนั้นก็มีตามนี้เลยครับ หนึ่ง พลอยสีเหลืองหรือไข่มุก ซึ่งมีความหมายดาวจันทร์ แล้วก็วัตถุมงคลที่เป็นสีชมพู ซึ่งมีความหมายเป็นดาวอังคาร และ วัตถุมงคลที่เป็นสีม่วง หรืออาเมทิส ซึ่งมีความหมายว่าเป็นดาวเสาร์เพื่อ แก้ดวงเสริมดวงของชาวราศีมีน นะครับ แล้วก็อยากจะแนะนำอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่า จะใช้วัตถุมงคล จะใช้กำไลดี หรือใช้หินดี หรือใช้พลอยดี สามารถติดต่อตามช่องทางนี้เลยนะครับ น้อง เขานะครับ ช่องทางของน้องเขาก็ตามนี้เลย น้องกลุ่มนี้นะครับ เขา รู้พื้นฐานโหราศาสตร์ นะครับ แล้วก็วัตถุมงคลที่เป็นหินหรือพลอยของเขานะครับ ได้ผ่านพิธีกรรมพุทธาภิเษกหรือเทวาภิเษกมาแล้วนะครับ แล้วเขาก็ เรียกว่าเป็นน้องกลุ่มที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว นะครับ ผม ชอบนะครับ ใครที่อยากจะให้ผมนะครับ แนะนำช่อง ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย แต่ผมมองว่าคนที่กำลังสร้างฐานะ ในขณะที่ตัวเองมีโอกาสทำได้ ผมสนับสนุนเต็มที่ครับ แล้วก็ฝากน้องกลุ่มนี้ด้วยครับ ถ้าเกิดใครสนใจพลอยหรือหินทักไปตามช่องทางนี้ได้เลย วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่มารับชมรับฟัง ผม โหรวิศวะ ก็ขอให้ อนุญาต อวยพรให้กับชาวราศีมีนท่านนะครับ ขอให้ชาวราศีมีน รวยรวยเฮงเฮงปังปังมิเตพาหูหาติ เงินทองหลั่งไหลมาดังวาริน คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ และที่สำคัญ ปีนี้ผ่านไปแล้ว ปีหน้าดูให้เต็มที่ ครั้งนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ